สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับบีอีกครั้งในช่อง Bee Magic Tarot นะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เข้ามาในช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์หรือว่า Super Thanks แล้วก็ ทุกคอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็เป็นคลิป random เช่นเคยนะ ก็ขอให้ ให้มาเล่าเรื่องนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูด จากครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวหรือ Higher Self เข้ามา รับข้อมูลข่าวสารในวันนี้นะคะ ขอน้อมพลังงานศักดิ์สิทธิ์พลังงานละเอียดจากเบื้องบนนะคะ มาเพื่อให้การเปิดไพ่ในครั้งนี้มีความสว่างกระจ่างแจ้ง สามารถสื่อสารออกมาได้ตรงตามความเป็นจริงต้องตามที่ครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวหรือ Higher Self ของเพื่อนๆต้องการจะสื่อกับเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาในวันนี้นะคะ ก็ขอสื่อสารได้ ตรงตามความเป็นจริงจากหน้าไพ่นะคะ ใครสนใจเรื่องกิจกรรมช่อง วันพุธที่หกนี้นะคะ วันพุธที่หกนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ เคลียร์ล้างจักระค่ะนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถเข้ามาร่วมประชุมกันได้ ประชุมเป็น LINE Meeting นะคะ ก็กดเข้าร่วมแล้วกดออกได้เลยหลังจากเสร็จการประชุมนะคะ ไม่ต้องมารวมกลุ่มเป็นกลุ่ม ไลน์ นะคะ เป็น LINE Meeting เฉยๆ กดเข้าร่วมในช่องได้เลยผ่านทาง ไลน์ นะคะ ก็กดเข้าไปในลิงก์แล้วก็กดเข้าร่วมปิดไมค์ปิด วิดีโอแล้วก็ เข้าร่วมได้เลยนะคะ อืม ไม่จำเป็นต้องโชว์หน้านะ <laughs> อ่าค่ะ มาเข้าสู่คลิปเลยแล้วกัน ส่วนเรื่องอย่างอื่นเช็คพลังงานดูดวงส่วนตัวก็เข้าไปดูใน คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ในไลน์แอดนะคะ เข้าไปถามกันได้เนาะอ่าค่ะ มาค่ะ เลื่อนหน้ากล้องนิดนึง โอเคค่ะ มาต่อกัน ทีนี้เรามาดูกันว่า ไพ่อยากบอกอะไรเพื่อนๆในวันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่ออะไรบ้างนะคะ ยังไม่มีหัวข้อนะ เดี๋ยวใส่หัวข้อให้ทีหลังนะคะ โดยสำหรับนี้ก่อน Void Reflection ใบแรกมาสี่ไม้เท้าเลยทีเดียว ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ดูดูเรืองล่าเนาะ <laughs> ดูมีความสุขสนุกสนานได้เฉลิมฉลองอะไรกันหรือเปล่าคะ สี่ไม้เท้า ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู อันนี้ สี่สี่ สี่ดาบ <laughs> สี่ดาบค่ะ ธาตุลม มิถุนตุลกุม เดี๋ยวพูดทีเดียวเนาะ สองถ้วยค่ะ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แปดถ้วยธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองไม้เท้า สี่สี่สองสอง ไหนนี่สองไม้เท้าไหนนี่สองถ้วย สองไม้เท้าธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ต่อมาขอใช้สำหรับนี้นะคะ Vampire Slayer ใบแรกธาตุอะไรคะ มาแล้วหกถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำนะคะหกถ้วย อันนี้สิบถ้วยธาตุน้ำเหมือนกันค่ะมีนกรกฎพิจิก สองถ้วยมาสองสำรับเลยนะสองถ้วย นะคะ นี่ค่ะอันนี้สองถ้วยอยู่ตรงนี้ ธาตุน้ำเหมือนกันค่ะมีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำมาเยอะเนาะ เก้าถ้วยค่ะ น้ำหมดเลยค่ะ นะ และห้าถ้วย <laughs> เหมาเลยไหมคะข้างล่างนี้ธาตุน้ำอยู่เป็นพื้นฐานทั้งหมดมีน้ำรองรับอยู่นะคะ <laughs> ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ สำหรับสำหรับนี้ เอามาข้างบนด้วยเลยแล้วกัน อ่ะก็ยังยังไม่หมดนะคะยังได้อีก <laughs> ธาตุน้ำค่ะ เด็กถือถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกน้ำมาเยอะจริงๆค่ะสำหรับนี้ The Sun ความสว่างรุ่งโรจน์มาแล้วค่ะ The Sun อ่า เอามาให้หมดนะคะเหลืออัศวินกับคิงเนาะ ราชินีถือถ้วยค่ะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อ่ะฮะ The Magician อยู่ตรงกลางค่ะแน่ ก็พร้อมด้วยธาตุทั้งสี่นะคะ The Magician คือได้ทั้งดินน้ำลมไฟอยู่ในนี้หน้าไพ่หมดแล้ว และ เด็กถือเหรียญค่ะธาตุดินมังกรพฤษภกัน ดินก็มาครบนะ ดินน้ำอ่ะ ลมนะคะธาตุมีสีดาบมาใบหนึ่งดินน้ำลมไฟ มาครบอยู่นะคะครบทุกธาตุอะค่ะเพราะว่าก็มี The Magician อยู่แล้วที่ครบพร้อมด้วยธาตุทั้งสี่เนาะ ทีนี้มาดูกันค่ะ มองว่าในเรื่องของสองถ้วยเนาะเป็นเรื่องของพลังงานด้านหยินหยางขาวดำอะการ balance พลังงานน่ะ นะคะ คือทุกอย่าง หรืออาจจะได้มีการวนกลับนะคะเนี่ยเพราะมันมีตัวนี้เหมือนสิ่งที่ไพ่บอกวันนี้ค่ะเพื่อนๆจะต้องมีการ รักษาพลังงานตัวเองให้ให้ดีนะคะ และรู้จัก protect พลังงานตัวเองด้วยเพราะมีสีดาบขึ้นมาแต่สีดาบสำหรับนี้คือการกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองทำสมาธิ สมาธิให้มากขึ้นนะคะทำสมาธิให้มากขึ้น อยู่กับตนเองและไอ้สิ่งที่เราได้กลับไปทำสมาธิ กลับเข้าสู่ภายในนั่นแหละค่ะ มันจะเป็นเหมือนอาวุธอะ อาวุธที่มาช่วย เป็นพลังจิตจากข้างในของเราที่จะเป็นอาวุธช่วยปกปักรักษาพลังงานเรา ปกปักจากพลังงานลบภายนอกพลังงานมืดดำมืดบอดที่ส่งมาจากภายนอกนะเพราะว่าเหมือนเป็นธนูตัวนี้แหละที่เพื่อนๆจะมาใช้ได้ในการที่เราทำพลังงานของตัวเองนะเรา balance มาดีแล้วถ้าเกิดโดนกระทบกระแทกไปแล้วไม่รู้จักรักษาหรือปกป้องพลังงานตัวเองมันก็ลงมาได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องพลังงานที่มาจากภายนอกนะคะเรียกว่ามันเป็นปัจจัยภายนอกบางทีเราเขาไม่ได้ตั้งใจทำหรอกแต่มันเป็นพลังงานโดยรวมอะในตอนนี้เนาะที่มันเข้ามาทุกกระแสอะค่ะ ถ้าเราสามารถรักษาพลังงานทั้งสองด้านให้มัน balance ได้นำไปสู่เส้นทางแห่งแสงสว่างได้ด้วยการเป็น นักเล่นแร่แปรธาตุของเราเนี่ยแหละค่ะจะนำพามาซึ่งความสว่างรุ่งโรจน์คือ The Sun ตัวนี้นะคะเนี่ยจะมีการเลื่อนระดับแล้วได้ไปถึง The Sun แล้วความสว่างมันจะเกิดขึ้นได้เราต้องใช้พลังงานของเนี่ยเห็นไหม อาจจะมีเรื่องของ ตัว Devil เงามืดมาแต่คนที่จัดการได้ในสำหรับนี้จะเป็น ในรูปเป็นผู้หญิงเนาะ สังเกตภาพที่เขาสื่อนะคะ เป็นผู้หญิงคือใช้พลังงานอะไรคะ ฝ่ายหญิงอะ ความรักความเมตตาความปรารถนาดีพลังงานแห่งแสงสว่างไปเอาแสงสว่างไปปักลงไปในตัวของแวมไพร์ตัวนี้ทำให้ สลายความมืดให้กลายเป็นความสว่างค่ะและนั่นคือเส้นทางทางการเติบโตของเพื่อนๆนั่นเอง บางทีก็ต้องยอมนะยอมที่จะ เสียสละบางอย่างด้วยกันเนี่ย สิ่งที่ไพ่อยากบอกวันนี้นะคะเพื่อนๆต้องยอมที่จะเสียสละบางอย่างเพื่อการเติบโต ของเราอะเพื่อการไปสู่เส้นทางแห่งแสงสว่างต้องยอมดับอะไรบางอย่างลงไปอะค่ะหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่าง ด้วยการเคลียร์ชำระล้างพลังงานลบมืดบอดเนี่ยค่ะบางทีก็ต้องยอมจัดการบางเรื่องมีความเด็ดขาดนิดนึง โดยใช้ไม้ปักลงไปเพื่อความสว่างรุ่งโรจน์ในอนาคตหรือใน ช่วงเวลาอันใกล้นี้ของเพื่อนๆเห็นไหมแสงสว่างรออยู่ข้างหน้าแล้วแต่เราต้องเลือกที่จะ กลับเข้าสู่ภายในนะคะเป็นเรื่องของถ้วยเนาะกลับเข้าสู่ภายใน นะคะ และทำพลังงานตัวเองให้ดีและเลือกที่จะกลับหลังหันให้กับบางสิ่งบางอย่างบางทีบางอย่างเข้ามากระทบก็เพียงแค่รับรู้แต่ไม่ต้องรับเอาค่ะ นะคะเพราะมันเป็นปัจจัยภายนอกอะค่ะและให้ดับไปเรื่องของตัวนี้ไป เราจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งหรือเติบโตทางด้านจิตวิญญาณไปได้เร็วต้อง สามารถดับตัวนี้ค่ะเนี่ยเหมือนกันนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เนาะคาดหวังรอคอยเรื่องที่ทางไกลอะค่ะเนี่ยมีลูกโลกอยู่ข้างบนเห็นไหมแต่ผู้หญิงคนนี้ก็นั่ง ปั่นจักรยานมารอนั่งรออยู่ใต้ต้นไม้มันน้องรอพี่อยู่ที่ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะมันต้องดับตัวนี้ไปต้องยอมกลับหลังหันให้กับดับไปความรู้สึกความอะไรคะ คาดหวังรอคอยไป และทำพลังงานตัวเองให้ดีพอเรา balance เราแท่งพลังงานเราเต็มนะมันจะเป็นการดึงดูดมหาศาลเลยเราไม่ต้องไปรอใครเลยอ่ะเขาจะมาหาเองอ่ะ เนี่ยเนาะเนี่ยให้ดับไปความเบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังการคาดหวังรอคอยไปเนี่ย นะคะมาทั้งห้าถ้วยทั้งสองไม้เท้าเนาะ ความเบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังแล้วหันกลับมาดูอยู่กับปัจจุบันขณะว่าสิ่งที่เรามีแล้วเราเป็นในตอนนี้มีอะไรบ้างค่ะ เนาะ เนี่ยค่ะแล้วจะได้พบกับความครบ ความเต็มของพลังงานเนี่ยสิบถ้วยเนาะ จากการเชื่อมต่อจากภายในได้เป็นทั้งสิบถ้วยทั้ง The Sun นะคะเมื่อเราเลือกนะคะเหมือนบางทีก็ต้องเลือกที่จะกลับหลังหันให้กับอะไรบางอย่างเพราะว่า ใช้ตัวนี้นะคะที่จะดับไปความคาดหวังรอคอยดับความเบื่อหน่ายท้อแท้ไปได้คืออะไรคะ นี่ไงเด็กถือเหรียญอะให้กลับมาโฟกัสกับตนเอง กลับมาโฟกัสกับการงานธุรกิจที่เราทำอยู่ในตอนนี้ค่ะนะ ให้ตัวนี้ค่ะมาเป็นอาวุธในการจะฝ่าฟันกับไอ้สิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกเห็นไหมตัวแวมไพร์สองตัวนี้ ใช้สิ่งที่มีและเป็นในปัจจุบันนี้ค่ะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ค่ะและดับไปให้ได้เรื่องความท้อแท้คาดหวังนะคะ เบื่อหน่ายท้อแท้คาดหวังค่ะ และเมื่อเราทำพลังงานของเราได้เต็มได้ฟูดึงความเป็นอะไรคะ The Magician มาใช้อ่ะ นะ เนี่ยค่ะ ทำให้พลังงานเรา balance ทั้งสองด้านเนาะ จะมีแรงดึงดูดมหาศาลนะมั้ยมีเก้าถ้วยอ่ะมันจะมีเสน่ห์และโดดเด่นในวงสังคมและเป็นที่รู้จัก มากขึ้นและสามารถ manifest ได้นะในเรื่องของเก้าถ้วยและสามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตนเองโดยที่เห็นไหมโดดเด่นอยู่บนเวทีโดยต้องไม่ต้องมีใครอ่ะก็โดดเด่นได้อ่ะเพราะว่า balance พลังงานตัวเองได้ดีอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวจะดึงดูดคนที่จะมาเป็นคู่เองเพราะว่าเนี่ยเห็นไหม คนที่จะวนกลับมาเนี่ย อาจจะเป็นอ่า คนรู้จักเก่าเพื่อนเก่าที่มีความรู้สึกดีๆให้กันความรักความสัมพันธ์เก่าๆที่วนกลับมาค่ะจะมามอบช่อหรือมาส่งพลังงานดีๆให้แก่กันนะคะประมาณนี้ นะคะได้วนกลับ มาเจอกันหกถ้วยเนี่ยค่ะ ในเรื่องของพลังงานเนาะให้กลับไปนะคะมันจะเป็นสิ่ง บางทีมันไม่คาดฝันมันจะเกิดขึ้นเอ๊ะเราจะกลับมาเจอคนนี้เหรอหรือ คนคนนี้ที่ไม่คิดว่าจะรู้สึกว่าจะต้องได้กลับมาเจอกันแล้วเขาจะวนกลับมา เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันอยู่ดีแมวดำโผล่มาจากถ้วยนะ จากเด็กน้อยที่ไม่ใช่เด็กเนี่ย <laughs> เด็กถือถ้วยของสำรับเนี่ยค่ะเนี่ย แต่มันต้องเริ่มจากการที่เราต้องรู้จัก protect ปกป้องพลังงานตัวเองให้ดีก่อนแล้วก็ balance พลังงานตัวเองให้ได้ค่ะดับไอ้ความรอคอยไปอ่ะแล้วเขาจะกลับมาเอง รอคอยเบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังนะคะคนที่เราคอยนั้นมันมีความเป็นสี่ไม้เท้าอาจจะเป็นคู่ twin ก็ได้เนาะ หรือคนที่เราต้องการจะมาสร้างครอบครัวให้มีความมั่นคงร่วมกันเนี่ยมันมีคู่มีความเป็นคู่เห็นไหมสองถ้วยและ มีสี่ไม้เท้าขึ้นมาถ้ามองในแง่ของ พลังงาน flame เนาะเปลวไฟคู่เนี่ยค่ะเนี่ย ก็คือสี่ไม้เท้าขึ้นมา แต่ต้องดับตรงนี้มันเป็นคู่เห็นไหม สองถ้วยตรงนี้ขึ้นมาคู่กับ twin เลยแต่ว่า คู่กับไอ้ <laughs> สี่ไม้เท้าแต่คู่กับ twin คู่กับสี่ไม้เท้าค่ะ แต่อันดับแรกเมื่อก่อนเนี้ยมันอาจจะเป็นเงี้ยพลังงานที่มัน conflict กันนิดนึงอะ ขัดแย้งกันกันในตัวเอง <laughs> ยังไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันมันเลยต้องแยกกันก่อนแล้วมันจะมีการวนกลับมาเนี่ยค่ะ เนี่ยเนาะวนกลับมาได้มาเป็นคู่กันเมื่อพลังงาน balance อะ ทำพลังงานตัวเองให้เป็นชายศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายชายศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายหญิงศักดิ์สิทธิ์อะค่ะจะได้วนกลับมาเจอกันเนาะเริ่มจากการ protect พลังงานทำ balance พลังงานให้ดีค่ะเชื่อมต่อกับภายในกลับมาอยู่กับตนเองนะอย่างเช่นราชินีถือถ้วยที่มีความมั่นคงมีความรักความเมตตาให้กับตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะ รักตัวเองให้ได้ก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะถึงจะแผ่ไปเนาะอย่างเช่นราชินีถือถ้วยตัวนี้ดึงออกมาค่ะความเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุของเพื่อนๆเนาะ The Magician นะเอามาใช้นะให้เกิดประโยชน์ค่ะทีนี้ขอใช้สำหรับนี้เปิดเพิ่มเติมว่ามี อะไรมาบอกเพิ่มเติมอีกไหมคลิปจะทำไม่ยาวนะคะ เพราะว่า เป็นคนพูดไม่ยาว <laughs> จะพูดยังไง เป็นประมาณนี้ค่ะ เอาเนื้อหา เอาที่ ที่พูดได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จะไม่พูดไม่เยอะ อืม จะไม่ ไม่ลงไป ไปลึกไปพูดยาวในแต่ละใบเนาะ ก็ไป ไปต่อค่ะ ตามสไตล์นะ ตามสไตล์นะคะ มันคือสไตล์อะ <chuckles> ประมาณนี้ไปต่อสำหรับนี้ ความทรงจำเห็นไหมเนี่ย คนในความทรงจำจะวนกลับมาเนี่ย นี่แหละ ช่วงหนึ่งเป็นความทรงจำให้นึกถึงเรื่องของเราดีๆเนาะ หกถ้วยเนี่ย ความทรงจำเห็นไหม หกถ้วยนี่ก็หกถ้วยเหมือนกันเห็นไหม วนกลับมาเนี่ยค่ะ หกถ้วยเนี่ยแหละ คนเก่าๆเนี่ยจะวนกลับมาค่ะ เก่าๆที่เป็นตรงกับสีไม้เท้าพอดีเลยเนาะ สำหรับใครที่เป็นพลังงานด้านนี้ อ่า รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันมีอะไร ก็ ก็ลองดูนะคะ อันดับแรก balance พลังงานตัวเองให้ได้กัน แล้วก็รักตัวเองให้ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับการรอคอยนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงนี้ ชัดเจนว่าเป็นช่วงแยกจาก separate อยู่ แล้วจะเกิดนี้ขึ้นมาตามครรลองคองธรรมในส่วนที่มันควรจะเป็นนะคะ ตามพลังงานของเรานั่นแหละค่ะเนาะ มันเป็นสิ่งเหมือนที่คู่เนี้ยค่ะ คู่สองถ้วยของเพื่อนๆเนี่ย เป็นสิ่งที่เราเคยไปทำพันธสัญญาต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรกันไว้หรือเปล่าคะ เลยต้องได้มาเจอกัน หรือเคยเขียนพันธสัญญาเขาเรียกว่าโซแพนอะไรร่วมกันมาอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นดวงจิตที่มีสัญญาต่อกันมา เลยต้องวนกลับมาเจอกัน เลยต้องมาเจอกันเนาะ และนี้เห็นไหมงานสิบไม้เท้า อาจจะเป็นงานหนักนิดนึงนะ ในการที่เราไปพันธสัญญาหรือไปอยู่ต่อหน้า <chuckles> นักบวชเนี่ยค่ะ นะคะ อาจจะเป็นดูเป็นงานหนักงานยากนิดนึง เพราะดูแล้วเพื่อนๆไม่ธรรมดา มีพลังงานหลายอย่างที่ทั้ง The Sun ทั้ง The Magician ทั้ง Queen ทั้ง King เนาะ อืม เอามี Queen อย่างเดียวค่ะ Queen ถือถ้วยนะคะ แล้วก็มี The Magician แล้วมี The Sun นะ อืม อาจจะดูงานหนักงานยากนิดนึง แต่เพื่อนๆก็จะผ่านไปได้นะคะ ผ่านไปได้ สองไม้เท้า ใช้พลังงานของ คือความตั้งใจค่ะ เนาะ แทนที่จะไปคาดหวังรอคอยคนอยู่ในหน้าเนี่ยนะ แต่หันมามุ่งมั่นโฟกัสที่การงานของตัวเองนะคะ ด้วยความตั้งอกตั้งใจตรงนี้แหละค่ะ ดับไปความรอคาดหวังรอคอยไป กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะ กลับมาโฟกัสที่งานที่เราต้องทำอะค่ะ อันนี้ก็รู้อยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้น อยู่บนหน้าจอไว้อย่างนั้นค่ะ เข้าใจ เก็บไว้ในความรู้สึกความทรงจำ แต่ทำพลังงานของเราให้เต็มไม่ฟูค่ะ เดี๋ยวจะดึงดูดเข้ามาเองเนาะ ตั้งใจอยู่กับตนเองนะคะ intention กับเป้าหมายในชีวิตของตนเองค่ะ อย่าเหยียบเรือสองแคมเห็นไหมคะ ต้องหาสมดุลให้ได้เนาะ <chuckles> อย่าเหยียบเรือสองแคม อ๋อ อยากจะไป <chuckles> อยากจะรอก็รอ อยากจะทำงานก็อยากจะทำ กลับมาโฟกัสกับตัวเองก่อนค่ะ <chuckles> กลับมาอยู่กับตนเองก่อนเนาะ อย่าเหยียบเรือสองแคมนะ ทำอะไรตอนนี้นะ balance พลังงานตัวเองให้ได้ค่ะ นะคะ เลือกเอาสักทางอ่ะ เอาเลือกโฟกัสให้มันไปทางทางนึงก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ทำ ถ้ามัวแต่เหยียบเรือสองแคมมันจะทำให้เรารู้สึกลังเลใจอ่ะ เลือกไม่ถูกไงนะ เลือกสักด้านนะ เลือกสักด้านนะ เลือกสักคนเธอเอาสักทางอะไรอย่างงี้ นึกถึงเพลง <laughs> ไม่พอใจ อันนี้ห้าถ้วยให้ดับไปนะคะ ดับไปความ ในการที่เราจะ balance พลังงานได้บางทีมันเกิดจากความไอ้ห้าดาบไปแหละ ความรู้สึกได้เปรียบเสียเปรียบความไม่พอใจ อ๋อ อยากเอาชนะอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้มันไม่มีการวนกลับมา เพราะว่ายังรู้สึกอย่างนี้กับอีกคนนึงไง เขาจะกลับมาทำไมในเมื่อพลังงานเราไม่ได้รู้สึกอยากให้เขากลับมาอย่างแท้จริงอะ เพราะยังดับในความรู้สึก ไม่พอใจ ฉันจะเอาชนะ หรือความชอบไม่ชอบยังดับลงไปไม่ได้อะ ดับไปให้ได้ค่ะ แล้วมันจะเป็นไปตามครรลองว่าที่มันควรจะเป็นเอง หรือบางทียังดับไปความไม่ชอบตัวเองในบางเรื่องไปไม่ได้ ก็เลยยังทำให้รักตัวเองไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวเองยังรักตัวเองไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใครจะมารักเราคะ ใช่ไหม เนี่ยไง มันก็เลยสูญสิ้นไปนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย เพราะงานมันหนักใช่ไหม มันเป็นงานที่ยาก มันเป็นความสัมพันธ์ที่หนัก เป็นอะไรที่เหนื่อยค่ะ ในเรื่องของสี่ไม้เท้าอะเนาะ หลายคนน่าจะเข้าใจ เป็นอะไรที่ไม่ใช่ง่าย แต่ก็ไม่ใช่ยาก ถ้าเข้าใจในบริบทเนาะ ก็เลยต้องมีการจบกันพังแยกย้ายกันไปก่อนนะ แล้วค่อยวนกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าถือว่าในช่วงที่มีการจบกันพังกันสูญสิ้นกันแยกย้ายเนี่ย ให้กลับมาตั้งอกตั้งใจ แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานตัวเองค่ะ พัฒนาตัวเองให้มีความแข็งแกร่งขึ้นมา ให้มีแรงดึงดูด และจะดึงดูดทุกอย่างกลับมาหาเอง ไม่ว่าจะสูญเสียสูญสิ้นอะไรไปบ้างนะคะ ทั้งกายภาพทั้งเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องของการเงินการงานความรักความสัมพันธ์เนาะ คุณจะดึงดูดกลับมาได้หมดเลยค่ะ แค่กลับมาโฟกัสนะ อย่าเหยียบเรือสองแคม แล้วทำให้ลังเลใจ จะเอาทางไหนดีทางโน้นดีอย่างเงี้ยค่ะ โฟกัสค่ะ โฟกัสนะ และสุดท้ายแล้วเห็นไหม เป็นความสัมพันธ์พิเศษอะ <laughs> ความสัมพันธ์แบบ twin ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แต่มันก็เป็นไปแล้วสุดท้ายแล้วก็จะได้เจอการลั่นระฆังวิวาห์นะคะ ดีใจด้วยนะคะ ใครที่ เอ๊ะ เมื่อก่อนคาดหวังแล้วคอยดับไป พอดับไป อยู่ได้ด้วยตนเองแล้ว มีความสุขอยู่กับตนเองแล้ว รู้อยู่แล้วว่าถ้ามันมีความเป็นคู่ไงก็ต้องวนกลับมาอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ภาพมันชัดเจนอยู่ในจิตอยู่แล้วค่ะ เพียงแค่ความกลัวไหม ที่ทำให้คุณรู้สึกลังเลและสงสัย จะไปหรือไม่ไปดี ประมาณนี้ค่ะ ดับไปให้ได้ค่ะ ความลังเลสงสัย ความเบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวัง ความรู้สึกชอบ ไม่ชอบ ความได้เปรียบเสียเปรียบ หรืออยากเอาชนะอีกฝั่งหนึ่ง โดยลืมไปว่าชัยชนะไม่ใช่ทุกคำตอบนะ นะคะ นั่นเองค่ะ ความสุขที่แท้จริงคือการกลับเข้าสู่ภายใน รักได้อย่างไร้เงื่อนไขด้วยความเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา ไร้เงื่อนไขค่ะ รักไร้เงื่อนไขคือคำตอบของคนที่จะผ่านบทของสี่ไม้เท้าเนาะ หรือคนที่มีพลังงานทวินเฟลมนั่นแหละ อ่ะค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ